สวัสดีค่ะ กวางขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่การทำสมาธิเพื่อเริ่มต้นเช้าวันใหม่อย่างมีพลัง ขอให้ทุกคนเตรียมพร้อมร่างกายเพื่อเข้าสู่การนั่งสมาธิ จัดร่างกายของตัวเองให้อยู่ในท่าทางที่สบายที่สุด อาจจะเป็นการนั่งหรือนอน ขอให้อยู่ในสภาวะที่สงบ ไร้ซึ่งเสียงรบกวน กวางอยากเชิญชวนให้ทุกคนกลับเข้าสู่ความสงบภายใน เริ่มจากการหายใจเข้า และหายใจออกทางปาก 3 ครั้ง ทุกครั้งที่หายใจเข้า ขอให้รู้สึกเหมือนมีแสงสีขาว เป็นแสงแห่งการเยียวยา เป็นแสงแห่งความเบาสบาย เป็นแสงแห่งความรู้สึกเบิกบาน เหมือนแสงอาทิตย์ยามเช้าที่ได้เริ่มต้นวันใหม่ ขอให้ทุกท่านค่อยๆหายใจเข้าลึกๆ พร้อมกับความรู้สึกเบาสบาย และทุกครั้งที่หายใจออก ขอให้รู้สึกถึงสภาวะของความผ่อนคลายอย่างที่สุด หายใจเข้า รู้สึกเบาสบาย หายใจออก รู้สึกถึงความผ่อนคลายหายใจเข้า รู้สึกถึงความเบาสบาย หายใจออก รู้สึกถึงความผ่อนคลาย หายใจเข้า รู้สึกถึงความเบาสบาย หายใจออก รู้สึกถึงความผ่อนคลาย ณ ขณะนี้ ขอให้ทุกท่าน ปล่อยร่างกายของตัวเอง ให้อยู่ในสภาวะที่เบาสบายอย่างที่สุด ราวกับว่า เราได้นอนอยู่บนเตียงนุ่มๆ อยู่ในห้องที่มีอุณหภูมิที่เหมาะสมกับร่างกาย รู้สึกถึงลมเบาๆที่กระทบผิว รู้สึกถึงกลิ่นหอมๆ ที่อยู่ในบริเวณห้องของเรา ขอให้ปล่อยวางความคิด ความกังวล และทุกครั้งที่หายใจเข้า ขอให้รู้สึกถึงความ เบิกบาน มีพลัง ทุกครั้งที่หายใจออก ขอให้รู้สึกถึงความ ผ่อนคลาย เบาสบาย หายใจเข้า รู้สึกถึงพลังงานใหม่ๆ เป็นพลังงานของความเบิกบาน เป็นพลังงานของความสุข เป็นพลังงานของความสดใส เป็นความรู้สึกใหม่ๆ และขอให้บอกกับตัวเองว่า วันนี้ ฉันจะเริ่มต้นวันที่ดี และขอให้บอกกับตัวเองว่า วันนี้ จะเป็นวันที่ดี ให้รู้สึกถึงอากาศที่สดใส ขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่าง ที่อยู่ในชีวิตเรา ให้รู้สึกถึงพลังงานของความสุข เป็นกระแสของพลังงาน ที่ไหลเข้าสู่ร่างกายของเรา ให้รู้สึกถึงความรัก ที่เรามีให้กับตัวเราเอง ความรัก ที่เรามีให้กับคนที่เรารัก พ่อ แม่ ลูก พี่น้อง เพื่อน สัตว์เลี้ยงของเรา ขอให้รู้สึกถึงพลังงานความรัก ที่ไหลเวียนอยู่ในร่างกายของเรา ขอให้รู้สึกถึงความวางใจ ความสงบ ความสุข ความรัก ความรู้สึกพึงพอใจในชีวิต ขอให้ทุกครั้งที่หายใจเข้า รู้สึกถึงพลังงานด้านบวก และบอกกับตัวเองว่า วันนี้จะเป็นวันที่ดี กวางขอเชิญชวนให้ทุกคน เริ่มต้นวันใหม่ ด้วยการจินตนาการถึงวันที่ดี ก่อนที่จะเริ่มต้นวันของวันนี้นะคะ ลองนึกภาพ ว่าวันนี้ เราจะตื่นมา ใช้ energy แบบไหนในการดำเนินชีวิต วันนี้ฉันจะเป็นใคร และวันนี้จะมีเรื่องราวดีๆอะไรบ้างที่เกิดขึ้นในชีวิตของฉัน ขอให้ทุกคน สร้างความเชื่อมั่น และสร้างพลังที่จะเริ่มต้นวันใหม่ ด้วยการเริ่มต้นภาพดีๆ วันนี้ฉันจะใช้ชีวิตด้วยความเบิกบาน วันนี้ฉันจะใช้ชีวิตด้วยความรัก วันนี้ฉันจะใช้ชีวิตด้วยความรู้สึกเมตตา วันนี้ฉันจะใช้ชีวิตด้วยความสุข วันนี้ฉันจะใช้ชีวิตด้วยความร่าเริง ขอให้เห็นภาพของตัวเอง ไม่ว่าคุณจะขับรถไปทำงาน ในระหว่างที่คุณทำงาน อยู่บ้าน หาหนังสือ ดูแลลูก หรือวันนี้คุณจะต้องไปจัดการธุระอะไรบางอย่างที่เป็นเรื่องส่วนตัวของคุณ ขอให้นึกภาพดีๆ ว่าวันนี้จะเป็นวันที่ดี จะเป็นอีกหนึ่งวันที่ราบรื่น และคุณจะใช้ชีวิตแบบมีพลัง และตอนนี้กวางขอเชิญชวนให้ทุกคน กลับเข้ามาสู่สภาวะปัจจุบัน ณ เวลานี้ ณ ที่แห่งนี้ ณ ขณะนี้ ด้วยการหายใจเข้าลึกๆ และหายใจออกยาวๆทางปาก 3 ครั้ง เพื่อให้คุณกลับมารู้ตัว และเข้าสู่สภาวะปัจจุบัน และขอให้บอกกับตัวเองว่า วันนี้ฉันพร้อมแล้วที่จะเริ่มต้นวันใหม่ ด้วยความสุขและมีพลัง ถ้าทุกคนพร้อมแล้ว ก็ลืมตาขึ้นได้ค่ะ ขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีนะคะ